สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ณ วันที่ 28 มกราคม 2564 เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 เดิมเมื่อปี 2555 ได้จัดตั้งเป็นศูนย์ประสานงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 เชียงราย พะเยา เพื่อบรรเทาปัญหาและอำนวยความสะดวกแก่บุคลากรและสถานศึกษาในการติดต่อราชการ สพม.พะเยา ตั้งอยู่เลขที่ 23/26 ถนนประตูกอง ซอย 2 ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา มีพื้นที่รับผิดชอบ 9 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองพะเยา อำเภอดอกคำใต้ อำเภอจุน อำเภอเชียงคำ อำเภอเชียงม่วน อำเภอปง อำเภอแม่ใจ อำเภอภูซาง และอำเภอภูกามยาว มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 18 โรงเรียน โดยแบ่งเป็น 2 สหวิทยาเขตได้แก่ 1. สหวิทยาเขตภูกามยาว ประกอบด้วย โรงเรียนพะเยาพิทยาคม โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา ในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนฟากกวานวิทยาคม โรงเรียนพะเยาประสาทวิทย์ โรงเรียนงำเมืองวิทยาคม โรงเรียนถ้ำปินวิทยาคม และโรงเรียนดงเจนวิทยาคม 2. สหวิทยาเขตภูลังกา ประกอบด้วย โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม โรงเรียนปงพัฒนาวิทยาคม โรงเรียนจุนวิทยาคม โรงเรียนภูซางวิทยาคม โรงเรียนพญาลอวิทยาคม โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคม โรงเรียนฝายกวางวิทยาคม โรงเรียนขุนควรวิทยาคม และโรงเรียนปงรัชดาภิเษก โดยมีผู้บริหารสพม.พะเยาจากอดีตถึงปัจจุบันดังนี้ 1. นายมานะพิริยะพัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนพะเยาพิทยาคม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสพม.พะเยา 2. นายเจดีเดชพันธ์ ผู้อำนวยการสพม.พะเยา 3. นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสพม.พะเยา 4. ว่าที่ร้อยโทดร.ทวีปวงศ์ชาลีกุล ผู้อำนวยการสพม.พะเยา งานดีเด่นของสพม.พะเยาในรอบ2 ปี ได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติจากสพฐ.เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ การส่งเสริมหน่วยงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในวิชาชีพ ในการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ. OBEC Awards ระดับประเทศ เป็นลำดับที่ 6 จำนวน 8 เหรียญทอง มีผลคะแนน O-NET ปีการศึกษา 2564 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกรายวิชาสูงกว่าระดับสังกัด สพฐ.และสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอบวิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน จำนวน 7 คน มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 อยู่ในระดับ AA ผลงาน Best Practice การประเมิน ITA ออนไลน์ ระดับประเทศ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในสังกัด ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA จำนวน 4 โรงเรียน และรางวัล SCQA จำนวน 1 โรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในสังกัดดำเนินกิจกรรม To be Number One ได้รับรางวัลระดับประเทศ ว่าที่ร้อยโทดร.ทวีปวงศ์ชาลีกุล ผู้อำนวยการสพม.พะเยา ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ผู้บริหารการศึกษาที่มีผลงานดีเด่น 2 ปีซ้อน ในปี พ.ศ. 2564 และ พ.ศ. 2565 วิสัยทัศน์ของสพม.พะเยา องค์กรส่งเสริมการจัดการศึกษา พัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างมีคุณภาพ น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน บริหารองค์กรด้วยพะเยาโมเดล ดำเนินการจัดการศึกษาตามนโยบายของสพฐ.ตามแนวทางพัฒนา สพฐ.วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ พื้นที่เป็นฐาน นวัตกรรมขับเคลื่อน ใน 4 ด้าน คือ 1. ด้านความปลอดภัย 2. ด้านโอกาส 3. ด้านคุณภาพ และ 4. ด้านประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการทั้ง 7 ด้าน เพื่อให้บรรลุยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานในสังกัด และภาคีเครือข่ายต่างๆ พวกเราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือ การศึกษาที่มีคุณภาพของลูกหลานชาวพะเยา จึงประกาศให้ ปี 2566 เป็นปีทองแห่งโอกาสทางการศึกษา ด้วยการขับเคลื่อนองค์กร ตามแนวทาง Smart and Happiness Organization มัธยมศึกษาพะเยาต้องเป็นหนึ่ง